สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เจ้าฟ้านักโภชนาการ ทรงเชื่อว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดี คือการเริ่มต้นจากการมีโภชนาการที่ดี
อาหารคือจุดเริ่มต้นของชีวิต ถ้าเราเริ่มต้นจากดินที่ดี เมล็ดพันธุ์ที่ดี เราก็จะได้วัตถุดิบที่ดีในการปรุงอาหาร ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างแท้จริง จริงๆ แล้วนะคะ การปลูกต้นไม้เนี่ยค่ะ นอกจากจะได้ผลผลิตอร่อยๆ รับประทานแล้วนะคะ ยังได้คุณค่าทางใจด้วยค่ะ เพราะว่าจะทำให้จิตใจเนี่ยอ่อนโยน เพราะว่าเราจะต้องเรียนรู้ที่จะดูแลคนอื่นอย่างต้นไม้แบบนี้ แล้วก็ดูแลจิตใจตัวเองไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ พริกอ่อนเนี่ยค่ะกำลังออกพอดีเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วพริกอ่อนๆแบบนี้นะคะ รสชาติก็จะไม่เผ็ดมาก เพราะว่าเมล็ดเขาเนี่ยยังโตไม่เต็มที่ค่ะ
พริกอ่อนเนี่ยอุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีน วิตามิน A วิตามิน C ก็จะสามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคหวัด โรคเลือดออกตามไรฟัน สามารถทำให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันร่างกายที่แข็งแรงขึ้น
เมนูที่โบจะทำวันนี้ค่ะ เป็นเมนูพระราชทานของสมเด็จพระเทพค่ะ ชื่อเมนูคือผัดพริกอ่อนค่ะ อย่างพริกอ่อนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ้าเราไปซื้อตามตลาดเนี่ยเราก็จะได้แต่พริกแดงๆหรือว่าพริกสีเขียวที่มีสีเขียวเข้มเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพริกที่แก่แล้วเนี่ยข้างในเนี่ยจะมีเม็ด แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพริกอ่อนจริงๆเนี่ยเม็ดมันจะเล็กแบบนี้เลยค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้บันทึกด้วยลายพระหัตถ์ไว้ในหนังสือครัวสะปทุม ถึงเครื่องปรุงของเมนูนี้ว่า เครื่องปรุงเมนูนี้มีน้ำมันชาจากเมืองจีน ถ้าไม่มีใช้น้ำมันพืช เช่นน้ำมันดอกคำฝอย หัวหอมแดง กระเทียม กะปิ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำส้ม น้ำตาลเล็กน้อย ที่สำคัญ พริกขี้หนูอ่อนที่ยังไม่มีเมล็ดต้องปลูกเอง และวันนี้ค่ะเรายังได้น้ำมันเมล็ดชาจากโครงการของพระองค์เนี่ยค่ะมาปรุงในอาหารเมนูนี้ด้วยนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าเมนูนี้มีโภชนาการสูงแน่นอนค่ะ ส่วนประกอบของอาหารวันนี้นะคะ ก็ต้องมีน้ำตาลซีอิ๊วน้ำปลา หอมกระเทียม น้ำส้มสายชู หมูกับกุ้งกะปิพริกอ่อนเป็นพริกขี้หนูสีเขียวเม็ดเล็ก ๆ เม็ดสตอ อันดับแรกค่ะเราก็มาเริ่มตำกันเลยค่ะ ใส่หอมกระเทียมแล้วก็กะปิลงไปตำพอแหลกพอนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ พอได้กลิ่นหอมของน้ำมันแล้วเนี่ยค่ะเราก็เอาเครื่องลงได้เลยค่ะ ตามด้วยพริกอ่อน ปรุงรสค่ะ ถ้ามีสตอเนี่ยก็ใส่สตอด้วยก็ได้ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดพริกอ่อนค่ะ สำหรับพระนามเจ้าฟ้านักโภชนาการของสมเด็จพระเทพนะคะ ก็จริงๆแล้วเหมาะสมอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าท่านเนี่ยดูแลเรื่องอาหารมาโดยตลอด ท่านไม่ได้แค่มีอาหารให้กิน แต่สอนให้เด็กปลูก ให้เด็กพึ่งพาตัวเอง แล้วก็ ให้ความสำคัญที่สุด ในการที่จะทำให้ประสบนิกรมี ชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ จุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดี เริ่มต้นจากอาหารที่ดี อาหารที่ดีมาจากวัตถุดิบที่ดี วัตถุดิบที่ดีมาจากความรักและความใส่ใจ เมื่อเราปรารถนาดี ใจเราก็จะเป็นเสมือนเนื้อนาบุญที่งดงาม พร้อมจะทำสิ่งที่ดีงามเพื่อผู้คน สังคม และโลกของเรา
โภชนาการที่ดีส่งผลดีต่อสุขภาพและปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ที่เป็นเหตุให้ดำรงชีวิตอย่างไม่เป็นสุข จึงเป็นเรื่องสำคัญและต้องเร่งปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิธีสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องโภชนาการ ตลอดจนปัจจัยแวดล้อมที่เกื้อหนุน ให้เกิดพฤติกรรมการบริโภคที่เหมาะสม